พระเจ้าพระบิดา ทุกครั้งที่ลูกเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกครั้งที่ลูกเผชิญกับปัญหา เมื่อลูกรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัยและมีความกลัว เมื่อลูกมองไม่เห็นอนาคต เมื่อลูกพบการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เมื่อลูกเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม ลูกขอพึ่งพาและไว้วางใจพระองค์ ลูกขอยึดพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า พระองค์จะปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ลูกเชื่อว่าทุกๆสถานการณ์ที่ลูกเผชิญอยู่นั้น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับลูก พระองค์จะปกลูกไว้ด้วยปีกของพระองค์ และลูกจะขอลี้ภัยอยู่ใต้ปีกที่มั่นคงของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน